สวัสดีครับ วันนี้จะได้มาสอนการยิง ad นะครับ การยิง ad แบบ Google นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เข้ามาที่ดาวน์โหลดว่า Google Ad นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับ Google Ad นะครับ เอ ดี เอส นะครับ กดเข้าไปแบบนี้ครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เขาจะให้เชื่อมนะครับ นี่ครับ เขาจะให้เชื่อมอีเมลก่อนนะครับ อันดับแรก เขาจะให้เชื่อมเชื่อมอีเมลก่อนนะครับ นี่ครับ เราก็เชื่อมกับอีเมลก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่อีเมลไปนะครับ ต่อไปเขาจะให้กรอกนะครับ เขาจะให้กรอกว่าที่อยู่อะไรต่างๆนะครับ โอเค ก็กรอกไปนะครับ โอเค กรอกเสร็จมันจะได้หน้านี้ครับ คือหน้าแคมเปญนะครับ ต่อมานะครับ เราจะสร้างแคมเปญยังไงนะครับ กดข้างบนนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ กดนะครับ ก็อันดับแรกก็มาชำระเงินก่อนนะครับ ก็คือกดมาที่การชำระเงินนะครับ โอเค เลื่อนไปสุดเลยนะครับ นี่ครับ วิธีชำระเงิน การจัดการชำระเงินนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกหมายเลขนะครับ บัตร บัตรที่ตัดเงินนะครับ กรอกตรงนี้ แล้วก็เพิ่มบัญชีข้างล่างสุดนะครับ เพิ่มบัญชีการชำระเงิน โอเค ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับ ยิง ad Google นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ การยิง ad Google นะครับ การยิง ad Google คือการที่ทำให้ Google นะรู้จัก ad ของเรา รู้จักเว็บไซต์ของเราครับ จะทำให้ติดหน้าหนึ่งนะครับ แต่ต้องใช้เวลาสักนิดนะครับ ถึงจะติดนะครับ ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ เพื่อติด แล้วก็ถามว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างยิง ad Google กับยิง ad Facebook ผมว่าการปิดการขายใน Facebook จะง่ายกว่าครับผม การปิดการขาย Facebook จะง่ายกว่านะครับ เพราะ เพราะตัวนี้ว่ายิง ad ให้มันต้องเหมาะกับบางสินค้าครับ อืม แต่ผมแนะนำนะครับ ยิงตัวนี้เงินไม่ต้องเยอะบางส่วนนะครับ แต่ให้มันรู้จักของเราก่อน แต่ถ้ามันติดแล้วมันคุ้มครับ แต่มันต้องใช้เวลาครับ แต่ใครต้องการที่มันเร็ว เร็วกว่านี้นะครับ ก็คือยิง ad Google นะครับ ผมได้สอนไว้หมดแล้วนะครับ ยิง ad Google ได้ผลมากกว่าครับ เพราะเรายิงไปหาลูกค้าบ่อยๆบ่อยๆ ลูกค้าก็จะซื้อครับ โอเคครับ เลื่อนลงมาสุดเลยครับ แล้วมันจะมีคำว่าสร้างแคมเปญใหม่ครับ กดเข้าไปครับ แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ มันจะมีการโทรศัพท์ การเข้าชมเว็บไซต์นะครับ แล้วการเข้าชมสถานที่นะครับ ถ้าเป็นร้านอาหารอันล่างสุดนะครับ ถ้าเกี่ยวกับการบริการนี้อันบนนะครับ แต่ของเราจะเป็นการรับชมเว็บไซต์นะครับ อันที่สองนะครับ กดถัดไปครับ ต่อมานะครับ เราจะ Google นะครับ จะให้เรากรอกข้อมูลต่างๆนะครับ ว่าเราอยู่ที่ไหนบ้างแบบนี้เราก็ใส่ให้หมดนะครับ โอเค ต่อมานะครับ กดถัดไปนะครับ โอเค ก็ใส่เว็บไซต์ของเรานะครับ ใส่เว็บไซต์ของเราเข้าไป เว็บไซต์เดียวผมจะสอนอีกทีนะครับ ก็เอา Facebook ใส่ไปก่อนก็ได้ครับ ผ้าเมตร ดอท คอม ถัดไป นี่ครับ หน้าตาของเว็บไซต์ผมก็ประมาณนี้ครับ ก็กดถัดไป ต้องรอก่อนนะครับ อย่างผมบอกครับ อันนี้มันก็จะขึ้นหน้าแรกอะครับ ขึ้นหน้าแรกเวลาเราพิมพ์ว่าผ้าเมตรเนี่ยครับ มันจะมีขึ้นโฆษณาโฆษณาแบบนี้ครับ แต่ถ้า แต่ถ้าอีกหน่อยมันติดแล้วครับ ไม่ต้องมีคำว่าโฆษณาก็ได้นะครับ วันนี้เน็ตช้ามาก เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ช้ามากเลย เอาใหม่นะครับ ทางที่สอง หากไม่มีเว็บไซต์เราสามารถสร้างเว็บไซต์ให้คุณแล้วพร้อมอัพรูป อ๋อ ก็คือคนที่ไม่มีเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถกดถัดไปนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมาแล้วกดถัดไป นะครับ บรรทัดแรกเขียนคืออะไร บรรทัดที่สองเขียนคืออะไรครับ คือเราจะเห็นหน้า Facebook ใช่ไหมครับ เวลาเรา search คำว่าอะไรครับ อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม นี่คือบรรทัดแรกนะครับ ที่เราใส่ไปก็ที่ผมใส่ไปเรื่อยครับ อันนี้สองคำอธิบายที่สองคำอธิบายที่หนึ่งใส่ให้หมดนะครับ ใส่ให้หมดเลย อย่างเงี้ยครับ ผมว่า ad เนี้ยง่าย ง่ายมาก เนี่ยครับ บรรทัดแรก บรรทัดที่สอง บรรทัดที่สาม บรรทัดที่สี่ครับ เขาก็จะบอกหมดเลยว่าบรรทัดนี้อยู่ไหนเนี่ย ฮะ ต้องใส่ให้หมด นะครับ ใส่ให้หมด ใส่ดีๆครับ ใส่อันนี้ อันนี้ผม รีบเร่งนะครับ ก็ใส่ให้ดีๆ ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะ นะครับ ก็กดถัดไป เนี่ยครับ เราก็ใส่ keyword เข้าไปนะครับ <coughs> keyword นี้สำคัญนะครับ อยากให้คนพิมพ์มาครับ กดว่าอะไร สมมุติกดคำว่าผ้ามันเนี่ยครับ มันต้องเจอของเราแล้วครับ สมมุติกดว่าครีมอย่างเงี้ย มันก็จะเจอของเราครับ ผ้าคลุมรถ อ่ะ ผ้า สมมุติผ้าม่านมันเนี่ย ก็เวลาเขากดคำว่าผ้าม่านนะครับ เขาก็จะเจอเรา ก็ถ้ากดถัดไป นี่ครับ เราก็กดถัดไป เดี๋ยวมันจะบอกนะครับ เห็นไหมครับ ก็คืออันนี้ก็คือสูงสุด เขาจะบอกมานะครับ อันนี้คือเฉลี่ยวัน สี่ร้อย อันนี้เขาจะบอกคลิกหมดนะครับ สองร้อย สองร้อยแปดสิบสอง นะครับ จำนวนพันกว่าคลิกนะครับ ถ้าป้อนงบเองนะครับ นี่ครับ เราสามารถเพิ่มบวกลบได้นะครับ เฉลี่ยต่อวันนะครับ อันนี้ เฉลี่ยต่อวันก็ประมาณ อย่างเงี้ย สองร้อย เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เพจของเราก็จะไปติดหน้าหนึ่งแล้วกดถัดไปอยู่เนี่ยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ เอาแบบนี้ดีกว่า ก็แบบนี้ก็ให้หรือเลือกเอาเองก็ได้นะครับ เลือกเอา หรือว่ากำหนดเองก็ได้นะครับ แต่คุณต้องไปทำดีๆมานะครับ ใส่ทั้งรูป ใส่ทั้ง คอนเทนต์ดีๆนะครับ ตรงนี้ครับใส่ดีๆครับแล้วก็ นะครับหรือว่าคนมีเว็บไซต์แล้วมากดตรงนี้ครับแล้วก็ใส่ลิงก์เว็บไซต์เราไปได้ โอเคครับแค่นี้เองครับแล้วก็ ใช้เวลาสักหนึ่งเดือนถึง สองถึงสาม เดือน หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับ Google มันก็จะเริ่มรู้จักแล้วครับ แต่เราจะถามว่าเน้นยอดขายไหม ยังนะครับช่วงช่วงแรกยังไม่มียอดขายเข้ามานะครับแต่ถ้าอีกหน่อยนะครับรับรองเลยว่าถ้ามันติดหน้าหนึ่งแล้วมันก็สบายนะครับ นะครับตัวอย่างนะครับ ผ้าเมส นี่นะครับ อันนี้คือนี่ครับของผมนะครับเนี่ยครับตัวนี้ผ้าเมสราคาถูกนะครับ สำคัญก็คือใส่ข้างบน นะครับอันที่สองก็คือใส่คำอธิบายเห็นไหมครับใส่คำอธิบายใน Facebook เรานะครับ อันนี้ก็ร้านผมนะครับ ผ้าเมตรถูกที่สุดในภาคเหนือครับเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับ อันนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็อันนี้ครับนี่คือการโฆษณาครับ ก็คืออันแรกเนี่ยครับโฆษณาครับผ้าเมตรถูกที่สุด สี่สิบเก้าบาทไม่มีขั้นต่ำ อันนี้ Shopee ทำโฆษณาให้ครับอันที่สอง อันที่สามคำว่าโฆษณาขึ้นแล้วครับอันที่สี่ Lazada ทำโฆษณาให้ครับส่วนผมไม่ต้องทำโฆษณาครับก็ติดหน้าหนึ่งครับ โอเคถ้าพิมพ์ว่าห้าเมตรราคาถูกนะครับ โอเค อันนี้มีโฆษณานะครับอันที่สองโฆษณาอันที่สามโฆษณาอันที่สี่ของผมนะครับไม่ต้องโฆษณาครับไม่ต้องเสียเงินนะอันที่สี่ก็ของผมนะครับ โอเคต่อมานะครับ ผมไม่รู้ว่าของผมติดอีกไหม อันนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้ก็ใช่ของผม อันนี้ติดเอง อืมเริ่มติดแล้วเห็นไหมครับ ต้องใช้เวลานะอันนี้ผมสร้างไว้ทิ้งไว้นานละ โอเคครับขอบคุณครับ